จะฝากถึงแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศอย่างเมืองจีนนะครับผมที่ได้ไปมาล่าสุดก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับเพราะว่าเพิ่งทราบว่าตอนที่ไปเนี่ยนะครับเพลงระยะทำใจเหมือนกันเนี่ยก็ไปดังที่นู่นด้วยเหมือนกันนะครับผมก็จะมีแบบว่า เหมือนกับสถานีวิทยุของประเทศจีนก็มาสัมภาษณ์ว่ารู้ไหมว่าเพลงนี้เนี่ยดังมากๆที่เมืองจีนด้วยนะครับก็รู้สึก ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเพลงนี้จะดังด้วยก็จะมีเหมือนกับเป็นคลื่นวิทยุของคลื่นประเทศไทยที่เขาได้ไปเปิดที่เมืองจีนนะครับผมก็เพลงนี้ก็ดังพอสมควรนะครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับแฟนๆที่เมืองจีนนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆของเมืองไทยนะครับแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจกันนะครับผมคนที่ไปด้วยกันที่เมืองจีนรวมถึงคนที่ไม่ได้ไปก็ เวลาที่ก็เพิ่งรู้ว่าตอนที่วันที่ไม่ได้ไปเนี่ยก็มีประกาศรางวัล Seed Award ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ไปให้กำลังใจคอยลุ้นให้กันนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ วันนี้ก็กลับมาแล้วแล้วก็จะตั้งใจทำงานที่เราได้มีอยู่ก็จะมีละครตอนนี้ก็ลุยละครเรื่องเรือนแพด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอด้วยปลุกฉันได้ไหมนะครับผมก็คอยติดตามด้วยกันครับ